ตามที่กิ่งกาชาดอำเภอพบพระ จัดทำโครงการ กาชาดปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่อำเภอพบพระ เพื่อช่วยเหลือ ประชาชนที่ยากไร้ ด้อยโอกาสให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั้น อำเภอพบพระได้มอบหมายให้กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลคีรีราษฎร์ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลคีรีราษฎร์พิจารณาคัดเลือกให้การช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ในพื้นที่ที่ประพฤติตนเป็นตัวอย่างที่ดีในสังคม และเห็นว่าครอบครัวของ นายป๋อแซ่ว่างบ้านเลขที่ ห้าทับห้า หมู่ที่สาม บ้านป่าหวาย ตำบลคีรีราษฎร์ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก สภาพที่อยู่อาศัยไม่มีความปลอดภัยและมั่นคง และส้วมไม่ถูกสุขลักษณะ ประกอบกับเป็นผู้ที่ดำรงตนอยู่ในความถูกต้อง มีความเสียสละช่วยเหลืองานในหมู่บ้าน และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของหมู่บ้านอยู่เสมอ บ้านหลังใหม่ ได้บูรณาการร่วมกับส่วนราชการ หน่วยเฉพาะกิจราชมนู องค์การบริหารส่วนตำบลคีรีราษฎร์ กำนันตำบลคีรีราษฎร์ ผู้ใหญ่บ้านป่าหวาย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ชลบ ภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่ ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างบ้านหลังดังกล่าวขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างจากเงินกองทุนตามโครงการ ออมวันละหนึ่งบาท เพื่อเป็นกองทุนสงเคราะห์ผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ ผู้สูงอายุ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก องค์การบริหารส่วนตำบลคีรีราษฎร์ กำนัน ผู้ใหญ่บ้านป่าหวาย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ชลบบ้านป่าหวาย โดยงบประมาณในการซ่อมสร้างบ้านผู้ยากไร้ในครั้งนี้ ใช้งบประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท โครงการออมวันละหนึ่งบาท จำนวน สองหมื่น บาท นายอำเภอพบพระ เจ็ดพันสองร้อย บาท คริสตจักรสัมพันธ์ปาคาใหม่ ห้าพันหนึ่งร้อย บาท ท่านวราทิตชัย ชัยนันท์ ห้าพัน บาท ปลัดอำเภอประจำตำบล สี่พัน บาท นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคีรีราษฎร์ หกพันห้าร้อย บาท ขอขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอพบพระเป็นอย่างสูงที่ได้มามอบบ้านในวันนี้
เรียนท่านปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคีรีราษฎร์ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ท่านผู้แทนจากสถานีตำรวจภูธรพบพระนะครับเจ้าหน้าที่ทหารนะครับตลอดจนผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ทุกท่านนะครับครับก็อย่างที่ท่านปลัดอาวุโสได้นำเรียนนะครับ โครงการนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นโครงการที่ทางอำเภอพบพระ นะครับร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอพบพระและก็ส่วนราชการในพื้นที่นะครับ ได้มีการคิดนะครับริเริ่มที่จะ ซ่อมสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้นะครับผู้ด้อยโอกาสนะครับในพื้นที่อำเภอพบพระของเรานะครับซึ่งก็ถือว่ายังมีกลุ่มบุคคลเหล่านี้เนี่ยนะครับอยู่พอสมควรนะครับฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้เนี่ยก็จึงเป็นโครงการหนึ่งนะครับที่พวกเรานะครับทุกภาคส่วนนะครับไม่ใช่เฉพาะ ตัวทางอำเภออย่างเดียวนะครับ การ ซ่อมสร้างบ้านผู้ยากไร้เราต้องอาศัย พลังร่วมกันนะครับของ ทุกภาคส่วนในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนประชาสังคมนะครับทางส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับองค์กรกุศลต่างๆนะครับซึ่งอย่างที่ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยได้นำเรียนพวกเรานะครับซึ่ง เจ็ดภาคีเครือข่ายนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่จะเข้ามานะครับดูแลนะครับช่วยกันขับเคลื่อนพลังของสังคมนะครับให้เกิดการมีส่วนร่วมนะครับโครงการซ่อมสร้างบ้านผู้ยากไร้โครงการนี้เนี่ยนะครับในพื้นที่อำเภอพบพระปีนี้เนี่ยนะครับเฉพาะในส่วนที่ทางอำเภอนะครับพบพระร่วมกับ ทางส่วนราชการต่างๆนะครับทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเราไม่ไม่ไม่นับรวมนะครับของทางหน่วยงานระดับจังหวัดนะครับโดยเฉพาะพมจ.ซึ่ง ได้มีการสนับสนุนงบประมาณผ่านมายังท่านนายกนะครับในพื้นที่ของเรานะครับทราบว่ามีอยู่หลายหลังด้วยกันนะครับแต่ในส่วนของอำเภอพบพระที่พวกเราร่วมกันคิดนะครับโครงการ ซ่อมสร้างบ้านผู้ยากไร้เนี่ยเราก็มีทั้งหมดอยู่ห้าหลังด้วยกันนะครับซึ่งหลังนี้น่าจะเป็นหลังสุดท้ายนะครับหลังที่ห้านะครับที่เรามามอบ เมื่อสัปดาห์ ช่วยกันคิดนะครับโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็พวกเราทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านเราก็ช่วยขับเคลื่อนนะครับก็สามารถทำให้โครงการนี้นะครับประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับก็สามารถตั้งเป็นกองทุนช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสนะครับของอำเภอพบพระเราได้งบประมาณอยู่ สองแสน กว่าบาทนะครับจำนวน หลังละ สองหมื่น บาทนะครับให้ไปให้ทางแต่ละตำบลเนี่ยไปคัดเลือกนะครับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสนอกจากนั้นเราก็จะมีส่วนราชการนะครับในแต่ละพื้นที่แต่ละตำบลเนี่ยก็ช่วยสนับสนุนอย่างหลังนี้นะครับเราก็ได้รับความร่วมมือนะครับอย่างที่ท่านปลัดอาวุโสนำเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็ใช้งบประมาณทั้งหมดเนี่ย สี่แสนเจ็ดหมื่น สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับก็ท่านนะครับ บัดนี้ครับได้เวลาสมควรแล้วครับก็ขอ เปิดนะครับ โครงการนะครับกาชาดปรับปรุงซ่อมสร้างบ้าน ที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสนะครับประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
เอ่อไม้ไม้ยูคานี่คือยอดเฉพาะไม้ประมาณห้าพันกว่าบาท